สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ คอร์สเรียนออนไลน์นะครับ Database Concept Design นะครับซึ่งจะทำการรู้จักในเรื่องของการ ออกแบบฐานข้อมูลนะครับว่าเป็นมีที่มาอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีคอนเซปต์พื้นฐานอย่างไรบ้าง ซึ่ง DVD Training ชุดนี้ครับก็เป็นการเริ่มต้นในการเรียนรู้ของการปูพื้นฐานการ เรียนฐานข้อมูลนะครับซึ่งสามารถที่จะ เริ่มต้นได้ทีละสเต็ปนะครับจนเข้าใจกระบวนการในการออกแบบฐานข้อมูลนะครับในรูปแบบของ วิดีโอสอนทีละสเต็ปนะครับ แล้วก็ยัง แนะนำนะครับการใช้โปรแกรม Microsoft SQL นะครับ โดยที่การเรียนรู้ฐานข้อมูลครับก็จะศึกษาจาก สัญลักษณ์ที่เรียกว่า Entity Relationship นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Entity แล้วก็ Relation นะครับ ว่า Entity แต่ละตัวคือ เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มี Relation มีความหมายยังไงแล้วก็ Attribute ของแต่ละ Entity คืออะไรก่อนที่จะแปลง สัญลักษณ์ไดอะแกรมตัวนี้นะครับมาเป็นรูปแบบงานฐานข้อมูลนั่นเอง ซึ่งการเรียนรู้ฐานข้อมูลครับก็จะเริ่มต้นจากนะครับ โปรแกรมฐานข้อมูลนะครับ มีลักษณะยังไงบ้างส่วนประกอบของแฟ้มข้อมูลนะครับก่อนที่จะพัฒนามาเป็นระบบงานฐานข้อมูล และองค์ประกอบของข้อมูลครับในลักษณะของ bit file field record จนถึงโครงสร้างของแฟ้มข้อมูล ทำความรู้จักรูปแบบของแฟ้มข้อมูลการเข้าถึงแฟ้มข้อมูลแบบ index sequential file นะครับ ทำความรู้จักโครงสร้างแฟ้มข้อมูลแบบ relative file นะครับทำความรู้จัก แฟ้มข้อมูลลักษณะ master file transaction file แล้วก็ table file จนถึง source file แล้วก็มาทำความรู้จักกับข้อด้อยของแฟ้มข้อมูลทำความรู้จักกับระบบ DBMS ประโยชน์ของ DBMS จนกระทั่งสถาปัตยกรรม Database แล้วก็เป็น คอนเซปต์ของ Database นะครับมันมีคอนเซปต์อะไรบ้าง จากนั้นครับก็จะเป็นในเรื่องของ ER model นะครับ ทำความรู้จักกับ Entity Attribute นะครับ Entity รูปแบบต่างๆ Simple Attribute Composite Attribute Key Attribute นะครับ ทำความรู้จัก Entity แล้วก็จะ ทำความรู้จักกับ Key นะครับ Primary Key Composite Key Foreign Key จนกระทั่งเรื่องของ Relationship ก็คือ one to one relationship one to many many to one แล้วก็ทำการแปลง ER diagram นะครับ ออกมาเป็น Table ต่างๆนะครับ จากนั้นครับก็จะทำความรู้จักในเรื่องของ การ relation นะครับรูปแบบของการ relation แล้วก็ทำความรู้จักกับ first normal form นะครับจนถึง การออกแบบเป็น Fourth Normal Form นะครับเป็นยังไง แล้วก็สรุปทำความเข้าใจตัวอย่างการออกแบบระบบฐานข้อมูลการซื้อขายนะครับ ซึ่งให้ทำการเรียนรู้ในรูปแบบของ DVD Training นะครับ ส่วนคลิปแนะนำก็ขอจบลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ